เอาละครับในเกมของ Zone4 Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 นี้นั่นเองนะครับ จริงๆจะต้องอัปเดตวันที่ 23 เนาะแต่ว่ามี patch เข้ามานะครับ ก็มาพูดกันแล้วกันนะครับ <coughs> โดยเซตนี้ครับเป็นเซต Crimson Striker นะครับ โดยจะมากับไข่ Crimson Striker X นะครับ อยู่ที่ NPC Yuki นะ ราคาประมาณ 1,250,000 เซนโอ้โห เรียกได้ว่ามาเผา เงินเซนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ เป็นเซตเหมือน ถ้าจะให้พูดก็เหมือนเซต Paladin แหละครับ ผมว่าเป็นเซตเหมือน Paladin <coughs> ถ้า E เป็น Paladin แต่เซตตัวนี้กลับมามี unit กลับมาเซตเนี้ยกลับมามี unit แต่ unit ไม่สามารถ E ได้นะ ก็ธรรมดาแล้ว E ไม่ได้อยู่แล้ว แต่เริ่ม E ได้แต่เซต rare ครับ อ่ะอันนี้เป็นเซต rare นะครับ ก็จะเริ่ม E ได้เนาะ มาใส่ครบ 9 ส่วนครับ แล้วก็มาเป็นระดับ Legend ครับ 9 ส่วน ก็สามารถ E ได้ครับ และทางด้านของ Ultimate ครับ โดยความสามารถในการ E Special ของ Crimson Striker เนี่ยครับ เมื่อใส่ครบ 9 ส่วนครับ เป็นระดับ rare เนาะ จะเผา SP คือเผาศัตรูเนี่ย ก็คือเซตเนี้ยมันจะดูด mana ด้วยนะครับ เป็นเซตที่ผมบอกเลยว่าป่วนในทางด้านของแก๊งบอลได้พอสมควรเลยนะครับ ไม่ได้พอสมควรป่วนมากๆเลยสำหรับการเล่นใน แก๊งบอลนะครับ แล้วก็เป็นระดับ Legend เขาจะเผาศัตรูอยู่ที่ 3,000 หน่วยครับ แล้วก็ Ultimate ครับอยู่ที่2เอ้ย6,000 หน่วยครับ แต่ว่าพวก skill พวกเนี้ย skill E พวกเนี้ยจะใช้ได้ทั้งหมด 2 ครั้งนะในการดูด ถ้าดูด 2 ครั้งเนี่ยแสดงว่าตอนนี้ 3,000 ตอนนี้ประมาณ 6,000 และตอนนี้ประมาณ 12,000 ถ้าเป็นระดับ Ultimate คือ วิ่งเข้าไปแล้วดูด โอ้โห ดูดพวกสายพวกแบบว่าแต่ E อ่ะ ผมว่าโกงอยู่นะเซตเนี้ยเปลี่ยน meta ของ ทางด้านแก๊งวอลได้เลยนะครับ อัปเดต ตัวเนี้ย เราสามารถหาได้ 2 แบบครับ สามารถไข่ตัวนี้เนาะไข่ก็สามารถได้ NPC ยูกิเลยนะครับ โดยตรงเนาะประมาณ 1,200 1.25 M นั่นแหละ หรือเราจะมาหาที่นี่ครับ NPC มิเชลสไนเดอร์ นะครับสไนเดอร์นะ ก็ สามารถเอาไข่มาแลกได้มั้งเออเนี่ย สามารถนำไข่มาแลกได้ครับ ก็จะมี ไข่ที่สามารถแลกได้เนาะ อันนี้จะเป็นไข่ที่แลกไม่ได้นะครับ เป็น Crimson Striker ไม่ใช่ Shinobi Egg ไข่ Deathscythe นะครับ Rider Magic Egg แล้วก็ Abyss ไม่สามารถแลกได้นะครับ แล้วก็อัปเดตตัวทางด้านของ อันนี้แหละไอ้ Excalibur น่าจะยังไม่เข้าไหม เหมือนจะมาอัปเดต NPC เราไปดูกันในตัวเกมแล้วกันนะครับ ไปดูตัวเกมกันก่อนแล้วกันนะพอดีผมตั้งร้านไว้ เราไปดูกันครับปึ๊บ อ่ะเรามาดูนะ คือตัวไข่อ่ะมันจะอยู่ที่นี่แหละ NPC ตัวนี้เลยนะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้เนาะเราก็เปิดไข่ครับผมไม่ได้เปิดให้ดูนะ ก็จะมีเปิดได้ระดับ rare กับ unique ครับ ก็เหมือนเดิมว่าผสมขึ้นเนาะ ประมาณนี้ครับ โอ้ ไข่ตอนนี้ทำให้เงิน M ขึ้นนะอันก็ดีนะครับ แล้วก็มีการได้ไข่อีกแบบหนึ่งครับ ตรงนี้เลยเนาะ4ครับ แค่นี้ อันนี้เหมือนอัปเดตเข้ามาละ แต่ยังไม่ให้แลกมั้ง เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ อ่ะอีกอันหนึ่งครับ อยู่ไหนวะ ไปเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะ มันแลกได้ เอ้ยไม่ใช่ดิ แลกได้ที่ NPC ตัวนี้แหม่ นี่เราสามารถหาได้ครับ ไข่2ฟอง ไข่พวกไข่เก่าๆอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันต้องเป็นไข่ที่แลกได้หมายความว่าแลกแบบ ถ้าสมมุติว่า <coughs> ไข่ที่เราล็อกอินอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าได้ไหมไม่น่าได้ผมว่าต้องเป็นไข่ที่แบบซื้อขายกันได้อะ ก็จะสามารถแลกได้ครับ เนี่ยอันเนี้ย สามารถนำมาแลกได้นะใครมีไข่นะ ไข่2ฟอง แบบสามารถแลกได้ที่ NPC ตัวนี้เลยนะ ประมาณนี้แลกกันนะ อ่ะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นให้ผมด้วยนะในการทำคลิปต่อไปนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าเป็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะในการ อัพคลิปนะครับ ก็มีเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการอัปเดต จากวันที่ 16 ครับ ก็มีเซตใหม่เข้ามาให้เล่นกันนะ ก็ดีผมว่าดีนะครับ ไปเจอกันนะผม